ครับเขาก่อนเราได้เกริ่นไว้นะว่า เอ่อ ร้านอาหารภัตตาคารเก่าแก่ในบริเวณไชน่าทาวน์ ระดับห้าหกปีเนี่ยเอ่อปัจจุบันเป็นยังไง ยังอยู่ หรือว่าไปไหนแล้ว
อ่าเหมือนกับโรงหนังไหมอะไรเงี้ยนะ
เราก็นำมาพูดคุยกัน
ครับ
ใช่ใช่เราว่านำมาพูดคุยกันฟัง นะ อันแรกเนี่ยเป็นภัตตาคารที่ค่อนข้างโด่งดังมากเมื่อสมัยก่อนพูดไปท่านผู้ฟังคงพอจะจำได้นะครับ ภัตตาคารห้อยเทียนเหลา อยู่ตรงบริเวณเสือป่า
อืมขึ้นชื่อมากเลยฮะ
ซึ่งปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ก็ล้มล้มหายตายจากไปแล้ว ก็เป็นที่ตั้งของธนาคารกสิกรไทยสาขาเสือป่า
ครับ
แฟนๆที่ชอบอ่านนิยายของ พลนิกรกิมโงน นิยายเรื่องนี้บ่นถึงห้อยเทียนเหลาเป็นประจำเย็นๆหัวค่ำนี่ สามเกลอนี่มักจะชวนกันไปรับประทานอาหารที่ภัตตาคารห้อยเทียนเหลา
ครับครับ
ผมพยายามสืบเสาะดูว่าห้อยเทียนเหลานั้นเนี่ยได้ย้ายไปที่ไหนบ้างไปเปิดกิจการต่อหรือเปล่า มีข้อมูลคร่าวๆเมื่อตอนเอ่อ เลิกจากถนนเสือป่าแล้ว ก็ไปตั้งอยู่ตรงแถวแถวคลองสาน สักระยะหนึ่ง เราสักปีสองปี เสร็จแล้วก็เลิกไปเลย เลิกไปเลยไม่มีไม่มีการต่อเนื่องอะไร เหมือนกับภัตตาคารอีกหลายที่ที่คุ้นชื่อกันดีสมัยนั้น คุณสัญญาพงศ์ก็คงพอจำได้ว่าภัตตาคารเยาวยืด
เออจำได้จำได้ครับ
อยู่ตรงใกล้ๆสี่แยกราชวงศ์ นะ ปัจจุบันก็ไม่มีแล้ว เหมือนกับที่ถนนเจริญกรุงภัตตาคารไลกีสมัยนั้นก็ดังมาก ดังมากๆเลยปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนแปลงดัดแปลงเป็นลักษณะของ แหล่งค้าขายของสินค้าของสด นะครับ แต่มีอีกที่หนึ่งที่เก่าแก่ที่สุด และปัจจุบันเนี่ยก็ยังเปิดดำเนินกิจการอยู่ท่านที่ชอบกินบะหมี่เป็ดตุ๋นเนี่ย คงพอจำได้ว่าบริเวณ ที่เราเรียกกันว่าวังบูรพา
ครับครับ
อยู่ตรงข้ามโรงภาพยนตร์ควีน ร้านนี้เปิดมาหกเจ็ดสิบปีแล้ว ปัจจุบันก็ยังขายอย่างเดิมปัจจุบันเนี่ยขายบะหมี่เป็ดตุ๋นเป็ดตุ๋นลักษณะเหมือนคล้ายๆกับ เป็ดพะโล้ แต่ก็ตุ๋นให้นิ่มไปเลย
เขาใช้ชื่อร้านว่าอะไรเนี่ย
จีจ้งหวอ ชื่อร้านจีจ้งหวอสำเนียงก็บอกแล้วว่าเป็นคนกวางตุ้ง นะครับ ผมได้เคยไปนั่งคุยกับเจ้าของร้านซึ่งปัจจุบันยังอยู่อายุค่อนข้างสูงแล้ว ถามว่าทางร้านคุณเนี่ยเอ่อเปิดมาขนาดเอ่อนานกี่ปีแล้ว คุณสัญญพงษ์เชื่อไหมครับเขาไม่ตอบผมว่ากี่ปีแต่เขาเล่าให้ผมฟังเขาบอกคุณรู้ไหม
อ่า
สมัยก่อนน่ะเอ่อเขาเรียกว่าพี่เพิ่ม พี่เพิ่มมามากินที่นี่ทุกเย็นเลย แล้วลูกสาวตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ย ชอบไปปีนตู้ไอติมเขา เขาก็กลัวว่าเด็กเนี่ยเดี๋ยวจะหกล้มลงมา ผมบอกที่คุณบอกถึงพี่เพิ่มเนี่ยหมายถึงเพิ่มไหนกันแน่ เขาบอกมาเราถึงอ๋อ เขาบอกนาวากาศเอกเพิ่มหงสกุล แล้วลูกสาวที่ไปปีนตู้ไอติมเขาเนี่ยนะ
ครับครับ
ก็คือคุณอภัสราหงสกุล แล้วก็ถามผมกลับว่าแล้วคุณไปคำนวณดูสิกี่ปี นั่นแหละ ถึงบางอ้อ นะ ในบริเวณนี้ ถ้า แฟนนักเปิด มากินอาหารอร่อยอร่อยเป็นประจำ ยังมีร้านเก่าแก่ระดับห้าหกสิบปี ก็ยังเปิดดำเนินกิจการอยู่ก็มีที่หนึ่งชื่อร้านอาหารกว้านซิวกี อยู่แถวแถว ใกล้ๆกับโรงภาพยนตร์โอเดียนหรือเรียกกันบริเวณนี้ว่าตลาดน้อย สิ่งที่ลำบากหน่อยก็คือ ที่จอดรถ
ไม่มีที่จอดรถใช่ใช่
ไม่มีที่จอดรถแต่สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ ทุกวันแขกแน่นทุกวัน แขกแน่นทุกวัน นะปัจจุบันก็ยังแน่นอยู่เหมือนเดิม ผมก็พยายามที่เคยทดลองจะไปกินสักครั้งหนึ่งปรากฏว่า ไปตรงกับวันอาทิตย์ ปรากฏว่าไม่มีที่นั่งก็เลยต้องกลับ
จองได้ไหมจอง
ร้านข้าวหมูแดง ก็จอง
ฮะ
รู้สึกว่าเขาจะไม่รับจองเคยถามดูเขาบอกว่าคุณมาก็มาเลย มีโต๊ะนั่งก็นั่งกินเลย
แล้วไม่มี
ไม่มีโต๊ะนั่งก็รอหน่อย
ไม่มีแฟรนไชส์หรืออะไรต่างๆนะไม่ยอมทำนะ
ไม่มีร้านนี้เก่าแก่แล้วก็ทำกันมาเป็นครอบครัว อยู่กันมาหลายสิบปี
ครับ
หน้าหน้าโรงภาพยนตร์โอเดียน ยังมีร้านข้าวหมูแดงอยู่ร้านหนึ่งนะอย่าเข้าใจผิดว่าบริเวณตอกลงหมูนะ อันนี้อยู่ตรงหน้าโอเดียนมองไปตรงๆจะเจอร้านหนึ่งชื่อร้านคงประเสริฐ ร้านนี้ขอยืนยันเลยเปิดมาหกเจ็ดสิบปี ปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ ลูกสาว เป็นคนรับทอด มรดกการทำร้านอาหารนี้ ทุกวันนี้ก็ยังเปิดขายอยู่ถามว่าแขกแน่นไหม แน่นทุกวันครับแน่นทุกวัน ในบริเวณนี้ใครชอบกินหมูสะเต๊ะ ก็จะมีร้านหมูสะเต๊ะชื่อชองกี่ ร้านหมูสะเต๊ะชื่อชองกี่นี่เปิดมาก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบปี นะ ที่ผมพูดนี้จะต้องมีแขกแน่นตลอดแต่สิ่งที่ผมทึ่งก็คือ บริเวณแถบนี้เนี่ยถ้าคุณจะมากินอาหารแถบนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่ลำบากที่สุดก็คือที่จอดรถ ที่จอดรถแถวนี้ เอ่อไม่สะดวกเอามากๆ
แม้ว่าจะเป็น
เพราะว่า
เอกชนจ้างจอดก็ยังไม่ก็ยังหายากนะฮะ
หายากครับหายากแถวนี้หายากหายากเอามากๆแต่ว่าคนที่มาเนี่ยถือว่ามีความตั้งใจจริงมีความเจาะจงที่จะมุ่งมารับประทานอาหารในแถบนี้ นะครับ บริเวณถนนเยาวราชนี่ ผมแปลกใจตรงที่ว่าสมัยก่อน เป็นศูนย์รวมที่ค่อนข้างหนาแน่น ร้านอาหารนี่มีทั่วไปหมด คนก็มากินกันหนาแน่น ในสมัยก่อนนั้นนี่ ถือว่าในกรุงเทพเนี่ย บริเวณถนนเยาวราชกับเจริญกรุงนี่ถือว่าเป็นศูนย์รวมโดยตรง คุณธัญพงศ์เคยได้ยิน แกงกะหรี่ตรงบริเวณถนนเจริญกรุงใกล้ๆกับวัดเล่งในยี่
อ๋อตอนนี้เขายัง
ที่คน
ฮะ
ยังขายอยู่
ยัง
ที่บางคนเรียกว่ายองยองกิน
ใช่ใช่ฮะ ตอนนี้เขาเขายังมี
คุณลองทบทวนดู
เขายังมีมีไปเปิดไปเปิดที่
ยังขาย
Terminal ยี่สิบเอ็ดนะฮะเห็นข้างบนเขาเขียนไว้เลย ว่าเป็น
อ่านั่นแสดงว่า คนรุ่นหลังเขาเนี่ย มีวิสัยทัศน์ในการ ที่จะ
ขยายออกมา
ขยับขยาย ธุรกิจของเขาไป ถ้าพูดถึงแกงกะหรี่แล้ว ช่วงห้าสิบปีก่อนนั้นบริเวณถนนเยาวราช ผมทวนให้ฟังว่ามีโรงภาพยนตร์จีนโรงหนึ่งชื่อสินฟ้า หน้าโรงภาพยนตร์จีนสินฟ้ามีร้านแกงกะหรี่ถือว่าเจ้านี้โด่งดังมาก่อนเพื่อน จะมาเปิดขายเอาตอนสามทุ่ม แล้วระหว่างสามทุ่มถึงเที่ยงคืนนี้ แขกแน่นตลอด จนถึงเที่ยงคืนเนี่ยขายหมดก็เก็บร้าน บริเวณ โรงภาพยนตร์สิงฟ้านี้ ปัจจุบันนี้ ถูกแผงไปเรียกชื่อเป็น โรงภาพยนตร์คาเท่ ซึ่งไม่ได้เปิดกิจการคงทิ้งไว้เฉยๆทราบข่าวว่า เจ้าของเนี่ยเป็นนักการเมืองท้องถิ่น อาจจะไม่มีความเดือดร้อนในการที่จะต้องไป ขายที่หรือดำเนินกิจการอาจจะมีสตุ้งสตางค์ซื้อทิ้งไว้ แล้วก็ทิ้งไว้เฉยๆผมเดินไปดูทุกที ก็ไม่เห็น ใครไปเปิด ปรับปรุงดำเนินกิจการอะไรทั้งสิ้นเป็นที่ร้าง
ที่ตรง ที่ตรงไหนนะคาเท่เลยเหรอ
จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้คนรุ่นหลังเนี่ยจะสับสนเพราะว่าเดิมทีเขาชื่อ โรงภาพยนตร์สิงฟ้า
ครับครับ
ที่บอกเปลี่ยนเป็นคาเท่ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเปลี่ยนเป็นโรงภาพยนตร์คาเท่ก็เนื่องจากโรงภาพยนตร์คาเท่เก่าดั้งเดิมเนี่ย สมัยที่โด่งดังฉายหนังของดอกดินกัญญามาเนี่ย หลังจากเลิกกิจการไปแล้วก็มีนักธุรกิจเนี่ย ไปเช่า ทำเป็นห้างสรรพสินค้าคาเท่
ใช่ใช่
อ่าฉะนั้นคำว่าโรงภาพยนตร์คาเท่ก็ถูกย้ายมาให้ ทางโรงภาพยนตร์สิงฟ้าเนี่ยเปลี่ยนชื่อ ฉะนั้นทุกทุก ทุกคนที่เดินผ่านมาแถวนี้และท่านได้เห็นโรงภาพยนตร์คาเท่ที่ติดป้ายผมบอกว่าเออไม่ใช่นะครับอย่าเข้าใจผิด โรงภาพยนตร์คาเท่นั้นเนี่ยเดิมทีเนี่ยก็คือเอ่อที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงเป็นห้างสรรพสินค้าคาเท่แล้วปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ก็ถูกเปลี่ยนไปอีกทีหนึ่งเป็น ร้าน store ของ โลตัส ปัจจุบันนี้ก็คือโลตัสโลตัสอันนี้เนี่ยที่ย้อนกลับไปเนี่ยก็คือโรงภาพยนตร์คาเท่เก่า
เอ๊ะเดิมนี่เขาพยายามที่จะทำเป็นแหล่งขายส่งแบบสำเพ็งใช่ไหม
เเดิมทีเดิมเดิมทีจากโรงภาพยนตร์คาเท่แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นห้างสรรพสินค้าคาเท่ และจากห้างสรรพสินค้าคาเท่ซึ่ง กิจการไม่ค่อยดีนัก เขาค่อยๆ แสงดัดแปลงชั้นบนนั้นเนี่ยถือโอกาสเล่าให้ฟังเลยว่า เขาดัดแปลงไปเป็นลักษณะของคาราโอเกะ แต่เป็นคาราโอเกะในลักษณะของ ผู้สูงอายุ
อ๋อครับครับ
ผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุเนี่ยก็คือคนแก่อาเจกอาแปะเนี่ย จะไปนั่งกินน้ำชาขายน้ำชากันเป็นกา นะครับ
ครับ
ขายน้ำชาเป็นกาแล้วก็บังเอิญนะบังเอิญบังเอิญเนี่ยมี สาวๆจากอันใหญ่จีนเนี่ย ก็มาถืออันนี้เนี่ยนะเป็นธุรกิจในการเป็นเพื่อนคุย คราวนี้คนวงนอกคงจะไม่เคยได้ยิน
ครับ
นะ อาอัปแปะอาเจกเนี่ยมานั่งกินน้ำชาแล้วก็ดูเขาร้องเพลงคาราโอเกะ และอยากได้เพื่อนคุยเป็นสาวจากแผ่นดินใหญ่จีน นะ คุณก็ ตกลงกับเขา ว่าเขามานั่งคุยด้วยนานหรือ ขนาดไหน แล้วก็จะ จ่ายค่าบริการเขาเท่าไหร่ อันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องเลยเถิดนะครับพูดถึงเรื่องเพื่อนคุยอย่างเดียวนะครับ ไอ้เลยเถิดนี่อันนี้คงจะสาวไปไม่ถึง นะ
อ่า
ของกินในในบริเวณไชน่าทาวน์ มีหลากหลายที่ พูดไปแล้วนะ ทุกคนเนี่ย อาจจะสับสน มีร้านขายลูกชิ้นปลาอยู่ร้านหนึ่งบริเวณ วงเวียนยี่สิบสอง วงเวียนยี่สิบสองกรกฎาเนี่ยทุกคนคงรู้จักดี แถวนี้มีร้านขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาร้านหนึ่งซึ่งผมเนี่ยไปเก็บข้อมูลมาว่า ร้านนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถูกพังร้านมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามสี่ครั้งด้วยกัน
เพราะอะไรเนี่ย
คุณคุณสัญญพงษ์แปลกใจไหมครับ
ครับครับ
ร้านนี้ถูกพังร้านก็เพราะว่าเวลา เราเข้าไปกินเนี่ย เขาไม่ให้เราสั่งของคุณเข้าไปถึงเนี่ยคุณต้องนั่งลง และถึงคิวคุณเนี่ยเขาค่อยเดินถามคุณว่า คุณจะสั่งอะไร
อ๋อ
นี่สาเหตุที่บอกว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากทุกคนทั่วไปอาจจะไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
เข้าไปถึง
ไม่เคยชิน
ก็อาจจะไม่เคยชินนะครับโบกไม้โบกมือเรียกคนของเขามาว่าแม่มานี่หน่อยจะสั่งของจะสั่งก๋วยเตี๋ยวสั่งเส้นเล็กอะไรเนี่ย ปรากฏว่าเป็นประจำเลยก็คือเจ้าของบ้านเจ้าของร้านเนี่ยก็จะตอบกลับเลยนั่งเฉยๆไม่ต้องพูดมาก ถึงคิวแล้วจะเดินไปถามเอง นี่คือสาเหตุที่ ร้านเนี่ย ถูก เขาขีนก็อาจจะจ้างคนหรือมาเองผมไม่ทราบแต่ที่รู้ๆก็คือมีมอเตอร์ไซค์มาถึงเนี่ย เอาก้อนหินเนี่ยปาเข้าไปที่ตู้กระจกที่วางของ ที่ผมรู้มาจับใจความมาแม่นๆเลยสามถึงสี่ครั้งเลย
แล้ว
นี่คือร้านขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
แล้วตอนนี้เขาเปลี่ยนนิสัยยังอ่ะ
ยังไม่เปลี่ยนครับยังอยู่อย่างเดิมยังอยู่อย่างเดิม
ชื่อร้านอะไรนะ
ผมมีเพื่อน ไม่มีชื่อร้านด้วยเขาไม่ได้ติดชื่อร้าน
อ๋อ ครับ
ผมมีเพื่อนนักเรียนมัธยมของผมคนหนึ่งเนี่ยนะ ปัจจุบันก็เป็นนักธุรกิจประสบความสำเร็จเนี่ยนะแล้วเวลามีสังสรรค์ meeting กันเนี่ย เขาเนี่ยคุยกับผมเนี่ย เขาถามผมว่ารู้จักร้านนี้ไหมผมบอกผมรู้จักทำไมไม่รู้จัก เขาเนี่ยตั้งชื่อร้านนี้เลยเขาบอกว่าชื่อร้าน ลูกชิ้นปลาจองหอง เขาเป็นคนตั้งให้ผมฟัง แล้วเขาเล่าให้ผมฟังด้วยว่าเวลาเขาเนี่ย จะใช้ messenger ของบริษัทเขาเนี่ย
ไปซื้อใช่ไหม
มาซื้อของที่ร้านนี้เขาบอกพนักงานมันทุกคนเลย กลัวที่สุดก็คือจะต้องมาซื้อของที่ร้านนี้ กลัวที่สุดก็หมายความว่าหนึ่งเนี่ยมาถึงเนี่ย คุณเอาเงินมาซื้อของร้านนี้คุณยังต้องถูกเขาทำสีหน้าที่ ไม่ค่อยรับแขกหรือถูกเขาตวาดอาจจะไปยืนที่ที่เกะกะเขา อาจจะตวาดให้ไปยืนที่อื่นอย่างนี้ ก็บอกผมเลยว่าร้านนี้เวลาเขาใช้ พนักงาน messenger ของเขาเนี่ย มาซื้อของร้านนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะหน้าตา ไม่สบาย แต่ละคนพยายามจะออกตัว ว่าขอไปที่อื่นดีกว่า
ครับ
คุณธนพงศ์ครับตัวผมเองเคยเจออยู่ร้านหนึ่ง พูดถึงร้านข้าวหมูแดงสีมรกตที่ตอกข้าวหลามหรือเรียกว่าตอกลงหมู
อ๋อครับ
ทุกคนคงรู้จักกันดีเพราะว่าร้านนี้เนี่ยออกทีวีมาหลายครั้ง ผมเองเนี่ยเคยไปซื้อ ผมยืนซื้อเสร็จ ผมก็บอกทางเถ้าแก่ขายบอกว่า เอ่อหมูชั้นหรือเรียกว่าหมูกรอบนะนะ เอ่อเฮียผมขอไอ้ประเภทเนื้อเนื้อหน่อยนะอย่าติดมันเยอะ คุณพงษ์รู้ไหมครับเขาหันมามองผมเสร็จ เขาถามผมบอกว่า เออมีอย่างนี้นะ เอาไหม ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไร ผมนี่อึ้งไปเลยครับผมอึ้งไปเลยก็บอกมีอย่างนี้นะเอาได้ก็เอานะเอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ หลายต่อหลายครั้งที่พรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ย ได้พูดคุยกันว่า ร้านขายของกินที่อร่อยอร่อย มักจะมีอุปนิสัยเนี่ย ในเชิงลบ หลายต่อหลายเจ้าเนี่ยที่ไปกินกัน อุปนิสัยในเชิงลบนี่ค่อนข้างรุนแรงด้วยซ้ำไป นะ มีร้านขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาอร่อยๆแถวสมวาด เหมือนกัน เวลาผมไปซื้อนี่ผมรู้สึกเบื่อหน่ายกับการที่จะต้องไปถูกเขากำหนดกฎเกณฑ์ สมวาดมีร้านหนึ่งขายลูกชิ้นขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาคนก็ มากินกันอุ่นหนาฝาคั่ง เรียกว่าแน่นทีเดียว เวลาผมไปซื้อ แรกๆผมไม่รู้ เขาก็ไม่ไม่ไม่มองผมไม่ฟังผม สุดท้ายเนี่ยผมค่อยรู้ว่าถ้าคุณจะไปสั่งซื้อของเขากลับบ้าน คุณต้องเดินไปหยิบกระดาษ
และเขียน
แล้วก็เอาปากกาแล้วก็เขียน แล้วก็ไปเสียบไว้ด้วยนะ แล้วถึงคิวคุณก็ทำให้คุณ
ครับ
แล้วถ้าคุณไปยืนซื้อ คุณไม่รู้เรื่องเลยยืนเขาปล่อยให้คุณยืนไปอย่างนั้นเลย ปล่อยให้คุณยืนไปอย่างนั้นเรื่อยๆและถ้าคุณไม่รู้คุณลองคิดดูว่าคุณยืนนานขนาดไหนและคุณก็จะไปถามเขาว่าทำไมของคุณยังไม่ได้
ฮะ
เขาก็ตอบกลับมาแล้วถ้าคุณไม่รู้จักเขียนกระดาษเสียบไว้เลยร้านนี้เขาต้องเขียนกระดาษเสียบ และเขาถึงจะทำให้คุณ ร้านขายของกินในเยาวราช ดั้งเดิมมาผมไม่รู้ว่าท้องที่อื่นนอกพื้นที่ คนค้าขายเนี่ย จะมีบุคลิกของอุปนิสัยเป็นยังไงเนี่ยอย่างเช่นผมไม่เคยไปแถวลาดพร้าวบางกะปิหรือสุขุมวิท แต่ในบริเวณไชน่าทาวน์เราเจอกันมา เจอกันมาเนี่ยเป็นสิบสิบปีแล้ว เจอกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วเด็กๆตอนผมเจ็ดแปดขวบผมก็ถูกเคยถูกทาง ผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ย ให้ไปซื้อ หอยทอด ร้านของเจ้าสัวละครับ บริเวณตรงว่าตรง ข้างๆโรงเรียนเผยอิน
อ๋อ เจ้าสัวเจริญนะฮะครับ
ผมเป็นคนเป็น ผมเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่ทันได้เห็นคุณพ่อของคุณเจริญเนี่ยยืนผัดหอยทอดอยู่ตรงหน้าเตาเลย
ครับครับ
อันเนื่องมาจากคนแต้จิ๋วชอบกินหอยทอด แล้วพอสักสองทุ่มแม่ผมเนี่ยก็จะใช้ผมเดิน เดินจากแถวโอเดียนเนี่ย ไปถึงทรงวาด แถวแถวเผยอิงไปซื้อหอยทอด เตานี่ ใช้ฟืนอย่างลักษณะคล้ายๆเอ่อไม้ลัง และคนก็นั่งกินเต็มร้านเช่นกัน นะผมได้เห็นแก่ๆผอมๆนะยืนผัดอยู่ตรงหน้าเตา ปัจจุบันนี้บริเวณ ตอกข้าวหลามจะมีร้านหอยทอดอยู่ร้านหนึ่งซึ่งคนในละแวกนี้เนี่ย ก็มีการพูดคุยกันว่า เป็นเครือข่ายญาติโยมของทาง เจ้าสัว วันหนึ่งผมไปกินแล้วก็ตั้งใจถามเขาเลยว่า ตกลงที่เขาพูดกันเนี่ย
จริงไหมอ่า
ข้อมูลเป็นยังไง
ครับ
ก็ยืนยันว่าเขาเป็นหลานครับ เขาบอกว่าเขาเป็นหลาน
แล้วก็
ก็แสดงว่าใช่เพราะหลายคนเนี่ยยืนยันว่าใช่
แล้วก็สืบทอดฝีมือมาด้วยนะ
สืบทอดฝีมือมาด้วยก็คนกินเยอะคนกินก็ค่อนข้างหนาแน่นพอสมควร
ครับครับ
กลางวันนี่กลางวันนี่ก็เออแทบจะเรียกว่าไม่มีโต๊ะนั่ง บริเวณแถวนี้ ถ้าคนสนใจเรื่องของกินอร่อย คนสนใจเรื่องเกี่ยวกับรสชาติสิ่งแรกก็คือมาตัวเปล่านะครับอย่าเอารถมา อย่าเอารถมาแล้วก็เอ่อมาค่อยๆสรรหาว่าจะกินร้านไหนจะกินร้านไหนก็แวะกันทีละร้าน
ครับ
นะ ก็ จะได้ไม่ต้องไปพะวงกับการจอดรถแล้วอาจจะผิดที่ผิดทางโดนเจ้าหน้าที่ก็ล็อกล้อเอา
ครับผม
ไม่ใช่ชอบหลายคันเหมือนกันที่โดนล็อกล้อกันเป็นประจำนะ
ครับ
ลอดช่องสิงคโปร์ก็ยังมีขายอยู่อย่างเดิมนะคุณคุณธัญพงศ์
โอเคโอเคครับ
เชื่อไหมครับว่าลอดช่องสิงคโปร์เจ้านี้เนี่ย ผมคุยกับเจ้าของเนี่ย เป็นดั้งเดิมตั้งแต่ ต้นต่อเลย และผมก็สงสัยว่าทำไมถึงยืนยาวมาได้ถึงขนาดนี้ ปรากฏว่าเนื้อหาเขาถูกต้องก็คือเขาเป็นเจ้าของบ้าน ฉะนั้น ถ้าพูดถึงว่า เป็นการเช่าร้านเนี่ยมาขายเนี่ยคงจะคงจะลำบากกับการแบกภาระค่าเช่า แต่เมื่อเขาเป็นเจ้าของร้านเขาก็อยู่ยงคงกระพันมาได้ถึงทุกวันนี้และอยู่ไปได้อีกเรื่อยๆผมเพราะผมนั่งดู
อยู่ตรงไหนนะ
เขามีทายาท
อยู่อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงเฉลิมบุรีตรงข้ามกับธนาคาร ยู โอ บี สาขาสามแยก
ชื่อร้าน
ชื่อร้านร้านเขาชื่อนะเขียนไว้เฉยๆว่าสิงคโปร์
อ๋อโอเคครับ
สิงคโปร์เนี่ยนะผมเคยเอ่อเดินอยู่ถนนเยาวราช เสร็จแล้วก็มีกลุ่มนักข่าวบันเทิงอยู่กลุ่มหนึ่งประมาณ สามสี่ คน เดินแบกกล้องมาเขามาถามผมว่าเฮียเฮีย ทางไปร้านลอดช่องสิงคโปร์ไปยังไง ผมถามว่าคุณจะมาทำอะไรเขาบอกเขาจะมาทำสารคดี ผมก็ชี้ทางบอกเข้าไปว่าเออเลี้ยวไปยังไง เลี้ยวไปยังไง ปัจจุบันนี้เอ่อ ความไม่สะดวกของร้านค้าเกี่ยวกับการสร้างรถไฟใต้ดินณปัจจุบันนี้ค่อนข้างสาหัสสากันพอสมควรคุณธัญพงศ์
ใช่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 
บริเวณถนนเจริญกรุงมีการปิดถนนมีการขุดมีการ เบี่ยงทางวิ่งของรถยนต์ ปัจจุบันนี้ค่อนข้าง ไม่สะดวกเอามากๆนะ
ครับ ต้องต้องรอจนกว่าจะเสร็จสิ้น
อ่าเสร็จสิ้น ผมว่าอีกหลายปีอีกหลายปี
ครับ
พ่อค้าแม่ขายก็บ่นกันอุบแต่ก็ตอนนี้ก็ยัง โล่งไปหน่อยลงที่ว่า ทางกทมเนี่ย ได้อนุมัติให้ขายวันจันทร์ได้
อ๋อครับ
แต่ก่อนหน้านั้นก็ห้ามขายวันจันทร์
โอเคครับ
และเพิ่งคำสั่งก็เพิ่งเพิ่งออกมาเมื่อเอ่อไม่กี่วันนี้ว่าให้ขายได้ทุกคนก็ค่อนข้างที่จะสบายใจ
ครับโอเคครับผม
นะ สำหรับอาทิตย์นี้เราคุยกันถึงเรื่องของกินที่ยังมีร้านอยู่ของกินที่ไม่มีแล้ว นะ
โอเค
มีอะไรดีๆเดี๋ยวเราไปเก็บตกข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ก็ แล้วก็มาคุย
มาคุยกันต่อในคราวหน้า
ครับวันนี้ขอบคุณคุณซาร์ ประสิทธิ์ศิริกุลมากครับ